คนอื่นพูดกูจะไม่เสียใจเลยแต่อันนี้คือเพื่อนคนที่กูเรียกว่าเพื่อนอะเหมือนเห็นกูล้มแล้วแบบทิศทางลมแม่งไปทางไหนก็จะแบบเอวกับทางลมตามโดยที่ไม่ถามกูเลยแบบมันเฮิร์ตอะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ใครไม่เคยแบบ เป็นใครที่แบบไม่อินกับเรื่องเพื่อนอะคงไม่ get feel กูอะคงไม่ get feel ได้หรอก จริงๆคนอื่นพูดกูจะไม่เสียใจเลยกูโดนคนอื่นด่ากูโดนคนอื่นแซะโดนคนอื่นเด็บแนบแค่ไหนกูไม่เสียใจกูไม่รู้สึกอะไรเลยกูรู้สึกแบบ <laughs> แต่อันนี้คือเพื่อนคนที่กูเรียกว่าเพื่อนอะ คนที่กูเรียกว่าเพื่อนคนที่กูคิดดีด้วยคนที่กูหวังดีด้วยคนที่แบบพร้อมที่จะแบบเรียกกูไปทำอะไรแล้วกูพร้อมที่จะ support คนที่ถามเรื่องส่วนตัวกูบางเรื่องกูไม่เล่าก็ได้แต่กูก็เล่าให้ฟัง มาพูดกับกูแบบนี้ คือมันแบบ มัน hurt อ่ะ เป็นไงวะ เรื่องดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะยุ่งหรือว่าไม่อยากจะเกี่ยวหรือไม่อยากจะอะไร มึงอาจจะเป็นอย่างนั้น มึงก็เลยแบบ ไปในทิศทางที่แบบคนอื่นที่เขาด่ากูที่เขาเหยียบย่ำกู แต่ถ้าวันที่กูฟ้องแฟนแต่ถ้าวันที่กูชนะมา มึงก็จะกลับลำอย่างนั้นเหรอ ว่าแม่งแปลกคน เหมือนกูเหมือนเห็นกูล้มเหมือนเห็นกูล้มแล้วแบบทิศทางลมแม่งไปทางไหนก็จะแบบเอวกับทางลมตามโดยที่ไม่ถามกูเลยแบบไม่ได้แบบยื่นมือเข้ามาถามเลยว่ามึงโอเคเปล่าเรื่องมันเป็นยังไงวะ คำที่กูแม่งเจ็บสุดคือคำที่บอกว่าเตือนกูแล้วแล้วกูแย่ลงเนี่ยมึงอธิบายคำว่าที่กูแย่ลงได้ปะ กูแย่ลงยังไง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ